อบจ นั้นเป็นของเราก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ
บาสเกตบอล เป็นหนึ่งในกีฬาพื้นฐานและยอดนิยมที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัย มีจังหวะการเล่นที่รวดเร็ว แบ่งผู้เล่นเป็นสองทีม แต่ละทีมจะต้องพยายามทำคะแนนโดยการโยนลูกเข้าห่วงภายใต้กติกาการเล่นตามมาตรฐานที่แพร่หลายไปทั่วโลก องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนกีฬาทุกประเภท การส่งเสริมกีฬาขั้นพื้นฐาน สู่การเป็นนักกีฬาอาชีพ ตลอดจนการสร้างและการพัฒนานักกีฬาให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้น เป็นหนึ่งในนโยบายด้านกีฬา การพัฒนาและส่งเสริมกีฬาอย่างยั่งยืน ภายใต้การบริหารงานของนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ซึ่งอันจะนำไปสู่เมืองกีฬาและสุขภาพดีที่ยั่งยืน การส่งเสริมให้จังหวัดชลบุรี เป็นเมืองที่เป็นเมืองกีฬา Sport City ระดับแนวหน้าของประเทศ ดังคำกล่าวที่ว่า เมืองชล คนกีฬา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ได้มีการจัดรายการแข่งขันกีฬาขั้นพื้นฐานมาอย่างต่อเนื่อง และการแข่งขันบาสเกตบอลชลบุรีโอเพ่น สองพันยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดขึ้นเพื่อให้เยาวชนและประชาชนทุกกลุ่มได้พัฒนาทักษะด้านกีฬาบาสเกตบอล รวมไปถึงแสดงออกถึงความสามารถในการแข่งขัน และพัฒนาฝีมือ ร่วมกับนักกีฬาบาสเกตบอลจากที่ต่างๆ ส่งเสริมการออกกำลังกายและการเล่นกีฬา ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา และพัฒนาเศรษฐกิจภายในท้องถิ่นจังหวัดชลบุรีอีกด้วย
การแข่งขันบาสเกตบอลชลบุรีโอเพ่น สองพันยี่สิบสอง แบ่งการแข่งขันออกเป็น ห้า ประเภทดังนี้ หนึ่ง ประเภทประชาชนชาย ประเภทขอชลบุรี สอง ประเภทประชาชนชาย ประเภทกทั่วไปโอเพ่น สาม ประเภทประชาชนหญิงทั่วไปโอเพ่น สี่ ประเภทเยาวชนชาย สิบแปด ปี และ ห้า ประเภทอาวุโส อายุตั้งแต่ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป เพื่อให้เยาวชนและประชาชนทุกกลุ่ม ได้นำความรู้ความสามารถและทักษะด้านกีฬาบาสเกตบอล รวมถึงได้แสดงออกถึงความสามารถในการแข่งขัน เพื่อพัฒนาศักยภาพสู่ความเป็นเลิศ มีทัศนคติและเจตคติที่ดีในการออกกำลังกายและการเล่นกีฬา เปิดโอกาสให้เยาวชนและประชาชน มีโอกาสเข้าร่วมแข่งขัน และพัฒนาฝีมือ ร่วมกับนักกีฬาบาสเกตบอลจากที่ต่างๆ รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และห่างไกลยาเสพติด โดยใช้กิจกรรมด้านกีฬาบาสเกตบอลเป็นสื่อ รวมถึงเล็งเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายมากขึ้น ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา พัฒนาเศรษฐกิจภายในท้องถิ่นของจังหวัดชลบุรี
ผมในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับต้องบอกกับ พวกเราทุกคนนะครับว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นเนี่ยเราให้การสนับสนุนกีฬาในทุกชนิด นะครับ กีฬาบาสเกตบอลก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่อบจ.ได้มีการส่งเสริมและก็สนับสนุนต่อเนื่องกันมายาวนานนะครับ บาสเกตบอลชลบุรีโอเพ่นนะครับเราก็เริ่มจัดกันมาแล้วหลายปี ในช่วงโควิดนั้นก็อาจจะห่างหายกันไป แต่ตอนนี้สถานการณ์โควิดนะครับมันก็การแพร่ระบาดนั้นก็ดีขึ้นแล้ว ก็เลยกลับมารื้อฟื้นจัดการแข่งขัน บาสชลบุรีโอเพ่นกลับมาอีกครั้งหนึ่งรวมทั้ง บาสเกตบอลคลินิกนะครับในครั้งนี้ ก็ต้องบอกนะครับว่ากีฬาบาสเกตบอลเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่ายังเป็นชนิดกีฬาที่พี่น้องประชาชนเยาวชนทั้งหลายเนี่ยให้ความ สนใจนะครับในการที่จะมาเล่นกันนะครับก็เป็นยอดนิยมกีฬาชนิดหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็สามารถที่จะสร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาติได้
สำหรับการแข่งขันแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า ประเภท โดยผลการแข่งขัน ดังนี้ รางวัลชนะเลิศ ประเภทประชาชนชาย ประเภทขอชลบุรี ได้แก่ทีม ส้มตำเจนกวัดตาลล้อม รางวัลชนะเลิศ ประเภทประชาชนชาย ประเภทก่อทั่วไปโอเพ่น ได้แก่ทีม เอช เค เอส กิรติ รางวัลชนะเลิศ ประเภทประชาชนหญิง ทั่วไปโอเพ่น ได้แก่ ทีมสาทรพลับ รางวัลชนะเลิศ ประเภทเยาวชนชาย สิบแปด ปี ได้แก่ ทีมตะวันออกสตีล รางวัลชนะเลิศ ประเภทอาวุโส อายุตั้งแต่ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป ได้แก่ทีม ดราก้อนบาส โดยทุกประเภทการแข่งขัน รางวัลชนะเลิศ ได้รับถ้วยรางวัล และเงินรางวัล สองหมื่น บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ได้รับถ้วยรางวัล และเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ได้รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท อีกทั้งยังมีการมอบรางวัลแก่นักกีฬายอดเยี่ยมในทุกรุ่นการแข่งขันอีกด้วย ทั้งนี้ยังมีการจัดโครงการฝึกอบรม อบจ.คลินิกบาสเกตบอล สองพันยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับเด็กและเยาวชนในจังหวัดชลบุรี จำนวน หนึ่งร้อย คน และผู้ควบคุมทีม จำนวน ยี่สิบ คน เพื่อพัฒนาความรู้ มีทักษะด้านกฎกติกาของการเล่นกีฬาบาสเกตบอลอย่างถูกต้อง รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และห่างไกลยาเสพติด โดยใช้กิจกรรมด้านกีฬาบาสเกตบอลเป็นสื่อ รวมถึงเล็งเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายมากขึ้น โดยผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมกีฬาในครั้งนี้ จะได้รับวุฒิบัตรและลูกบาสเกตบอล สำหรับฝึกฝนทักษะและพัฒนาความสามารถต่อไป ซึ่งในการจัดโครงการครั้งนี้ได้รับการอนุเคราะห์บุคลากร เป็นคณะกรรมการ และเจ้าหน้าที่จัดการแข่งขัน จากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชลบุรี และทีมวิทยากร จากสมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยปิดท้ายด้วยการจัดการแข่งขันนัดพิเศษ ทีมออลสตาร์คลับ ปะทะทีมสมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทย โดยรวมทัพดารา นักแสดงที่รักในกีฬาบาสเกตบอล และนักกีฬาดาวรุ่ง ที่มาร่วมสร้างสีสันในการปิดการแข่งขันครั้งนี้อีกด้วย
อบจ นั้นเป็นของเราก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ